พี่ครับพี่
คนละโรงเรียนเหรอโรงเรียนไหน
ขายยา
โรงเรียนไหน
ผมอยู่มัธยมสุสุดะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันช่วงหลังไม่ค่อยน่าสนใจ
มัธยมสุสุรันเหรอ
ลูฟี่ก็คืออนิเมะเหรอโอเคครับแต่ผมไม่ได้ดูนะหมายถึงการ์ตูนอะดูแต่ลูฟี่ใน Netflix อะที่มันเป็นคนจริงแสดงอะอันนั้นนะผมดูอยู่
อยากลองกับนักเลงอ่ะพี่ใช่นักเลงเปล่า
พี่ไม่ใช่นักเลงพี่นักเรียนพี่เรียนอยู่เลย
พี่ให้ผมเป็นนักเรียนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นได้ปะล่ะ
ก็เรื่องของเองดิมึงมันอยู่ที่มึงเรียนไม่อยู่ที่กูกูไม่ได้เป็นผอญี่ปุ่นเออกูเป็นผอโรงเรียนญี่ปุ่นไปล่ะ
ผมหมายถึงให้ผมเป็นนักเลงอันดับหนึ่งได้ไหมตอนเนี้ย
หัวแก๊งอะไรครับ หัวแก๊งอะไรครับหัวแก๊งนั่งตบหัวแก๊งนั่งเลี้ยงแมวครับคืออะไรครับ ฮัลโหลครับ
ผมจะได้เขาคืนมา
ฮัลโหลครับหัวแก๊งนั่งเลี้ยงแมวครับยังไงเนี่ย
ผมได้ปกป้องเขาได้ครับ
เพื่อนเองเหรอ
ใช่ครับผมว่า
หัวแก๊งนั่งเลี้ยงแมวเว้ย
ใจผมมากครับ
อ๋อ
เพิ่งรู้เหมือนกันอันเนี้ย เอาแล้วไอ้วิลลี่ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่จีบสาวอยู่ข้างหลัง
อุ้ย เป็นไรอะครับพี่
ได้พี่ถ้ามีบันได
พี่ครับ
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
พี่ครับพี่ หลับเหรอครับ โอ้เลี้ยงแมวนานสงสัยง่วงนอนผมเข้าใจพี่อยู่ครับพี่ ง่วงนอนนะพี่เนาะ ครับพี่ เดี๋ยวถ้าพี่เขาตื่นพี่เขาน่าจะลุกมาเองแหละพี่เพื่อน พี่เขาน่าจะง่วงนอน
เหี้ย นอนเท่ซะด้วย
เออพี่ครับนอนอย่างนี้เดี๋ยวกลัวว่าแบบ กลัวอันนี้ครับกลัวคอมันจะเคล็ดอะพี่นอน
ดีปกนิตยสารเย้ท่าโพส
ระวังนะพี่นะ ไปเพื่อนไปดีกว่าเดี๋ยวพี่เขาตื่น
ไม่รบกวนแล้วครับผม
เฮ้ยพี่ชายสวัสดีครับ
ครับน้องชาย
เฮ้ยหน้าพี่ชายดูหมองๆอ่ะ สนใจสะเดาะคอไหมพี่
แฟงโพส
อะ
หน้าพี่ชายดูหมองๆสนใจสะเดาะคอไหมพี่
สะเดาะคอยังไงครับ
ทำบุญไงพี่
อุ้ยทำไปเยอะแล้วครับผม
โอ้ยทำเพิ่มได้พี่ยิ่งทำยิ่งได้
ยิ่งทำยิ่งได้เนาะ
3 4 6พี่ ตามจิตศรัทธา
อันนี้ทำบุญวัดอะไรหรือว่า
วัดไร่ขิงอะพี่
โอ้ยไว้ก่อนเลย
ไม่สนใจเหรอพี่
เอ้ยวัดนี้ขอวัดนี้ได้ข่าวว่าวัดนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอนักต้มตุ๋นไหมหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับปัดสล็อต เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ เปลี่ยน
ว่านะเพื่อนว่านะเพื่อน
สนใจ
19
เราไม่เชื่อ
อะไรนะเพื่อนอยู่ที่เลี้ยงแมวอยู่กับวิลลี่น่ะอยู่กับพี่เจษ อยู่ที่เลี้ยงแมวเพื่อนว่าไงเพื่อน
ไม่อะไร
โอเค ไม่อยากให้มีความเบื่อเกิดขึ้นในโลกสมมติว่าทุกคนเจอคนนี้คนนี้คือคนที่ใช่อะสมมตินะคนนี้คือคนที่ใช่ใช่ไหมเจอคนที่ใช่ปุ๊บเนี่ยคือเราสองคนรักกันตลอดไป forever คือตอนนี้ถ้าสมมติผมนะอายุ19ใช่ปะกำลังจะ20มีแฟนปุ๊บ คบกันนู่นนั่นนี่ รักกันทนุถนอมกัน25 25รักกันนู่นนั่นนี่30 30แต่งงาน แต่งงานเสร็จปุ๊บมีลูกสักเท่าไหร่2คนอะ2-3คน มีลูกเสร็จ รักกัน forever รักกันตลอดไป แล้วก็พยายามทำกิจกรรมร่วมกันที่ทำให้ทุกคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวแน่นแฟ้งมากขึ้น
พ่อพี่ชื่ออะไร
เขาแทนตัวเองว่าไมกี้ครับ
หวัดดีค่ะ
สารแน่
นี่
ไม่รู้จักครับ
มีแต่คนอกหักเอ้ยโซนนี้ยังไงเนี่ยโซนนี้อกหักกันไหมนี่ โซนนี้ไม่อกหักโซนนี้น่ายืน ถ่าย story โซนนี้น่ายืนถ่าย story ชิวๆ แล้วจุกก็เข้ามาทำให้ครอบครัวพังฮะ <laughs> มาถึงครอบครัวไหนครับวันนี้ มีหลายครอบครัวด้วยดิ
อาหารจะหมดอ่ะ25
อุ้ยแมวหิวข้าว แมว แมวแมวแมว แมวแมว มานี่ลูก แมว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 
เจอ
ขึ้นมาลูก
ผมไป
โอ้แมวผมขึ้นไม่ได้เว้ย
พี่แมวไหนแล้ว
คุณผู้หญิงครับ
ครับ
มีข้าวขายสักจานป่ะครับ ผมอะ ไปเรียนวิชาจากพี่แจ็คมา ผมกะว่าจะลองเอาวิชาของพี่แจ็คมาใช้ คุณครับ
ครับ
มีข้าวขายไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่อาจารย์เดียวเหรอเอาเท่าไหร่
อะไรนะครับพี่
อาจารย์เดียวเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ คุณไม่มีข้าวใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
แล้วมีแฟนยังครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ดูมันพูด เฮ้ย
ผมคิดว่าอะไร
<coughs>
มุกเหรอพี่
ครับพี่ชายว่าไงครับ
มันเป็นมุกเหรอ
ใช่ใช่พี่
โอ้
เวลาพี่ชายมีข้าวขายไหมครับ
ผมมีอยู่3 จานนะผมจะแบ่งให้
ครับพี่ผมขอซื้อจานหนึ่งครับพี่
โอเคครับ
ID ผม เท่าไหร่นะ125พี่ เชียวๆว่าเป็นผู้ชายโสดครับมันก็มีบ้าง
กิฟค่าตัวไปแล้วนะ
ครับพี่ชายคุณครับพี่เท่าไหร่ครับพี่
เขาขายกัน25ครับ
25เอาเฮียพี่2,500ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
กิฟไม่ได้ครับพี่
ค่าตัวไม่ได้เหรอครับไอดี
กิฟแล้วครับพี่กิฟแล้ว
กิฟอ๋อ
เอ้ามันเข้าหนูน่ะ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยคุยอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
ครับ คุณครับคุณ
ครับ
แล้วยืนเลี้ยงแมวคนเดียวไม่เหงาเหรอครับ
พี่หัวชมพูครับพี่หัวชมพูครับ
ยืนกับลุง
ครับครับพี่
ถ้ามาจีบหลานผมนี่ต้องผ่านผมก่อนแล้วเนี่ย
อ๋อหลานพี่เหรอ
ใช่ครับ
พี่ชายเมื่อกี้2,500น้อยไปเปล่า ผมว่าจานหนึ่งก็2-3 หมื่นอะไรเงี้ยพี่เลขอะไร
โอ้โหเฮียพูดซะกูเขิน
ผ่านผมแล้วพูดว่าไม่ผ่านพี่อีกนะมีพี่อีกคนนึงนะ
อ๋อเหรอครับมีพี่หลายคนเหรอครับ
นี่นะครับข้างหลังเนี่ยครับมาแล้วครับวิ่งแล้ว
อ๋อดีครับ
ต้องผ่านผมแล้ว
เราว่าแต่เขาแบบว่าคือเขานี่คุยง่ายป่ะครับหรือว่าเขาปิดใจอยู่เหรอ
ต้องลองดูครับ
ใช่เหรอครับแต่แลดูเหมือนเขาไม่ค่อยคุยนะครับ
คุยครับคุณต้องลองดูก่อน
อ๋อต้อง
แต่คุณจะจีบนะคุณต้องผ่าน ลุง
นั่นเหรออันนั้นลุงเขาเหรอ
แล้วก็พี่
ลุงเขาเหรอ
ด้วยนะ ใช่ครับ
โอเคครอบครัวเขาเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับเนี่ยครับผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับพี่
แล้วก็มีพี่อีกสองคนอีกนะ
มีพี่อีกสองคน
พี่น่าจะมีประมาณ สามสี่คน
โอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวผมขอแบบคิดทบทวนก่อนนะครับ
เอาทำไมครับไม่จีบเหรอ
เพราะว่า เพราะว่าคือครอบครัวเขาเยอะไงครับคือถ้าผมจะจีบเขาผมก็ต้องผ่านครอบครัวเขาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปคิดแป๊บ พี่ครับ พี่ครับพี่ พี่ครับ ร้อน ร้อนเฮ้ย อู้ แร่